อุ้ย สวัสดีนะครับ โอ้โห นี่มัน รถไถใช่ไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้มีโอกาสมาอำเภอเสนาครับผมนี่ มีงาน เรียกงานอะไร น่าจะเป็นงานประลองความเร็ว ของรถไถ ย่ำนา คันนี้ล้อโตมากครับ มาจากบางน้ำเปรี้ยวครับฉะเชิงเทรา โอ้โห เสียงโหดมาก คันนี้ล้อโตมากครับ คันทางนู้นนี่สองคันนั้นล้อเล็กครับ แต่อันนี้ล้อโต เขาเรียกรถย่ำนานะ รถไถเดินตามนั่นแหละแต่ว่า ดัดแปลงใหม่ แต่งซิ่งครับ ไส้โมดิฟายมาแน่นอนแหละนี่ ทำไมต้องมีอันนี้ด้วย โอ้ ท่อไอดี อันนี้คือปิดท่อไอดี อ๋อ ไม่รู้ว่าชุดเกียร์เขาโมดิฟายหรือเปล่านะ นี่คนขับก็จะยืนบนสกีนี่แหละครับ เรียกสกีแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชุดบังโคลนนะครับ เวลาวิ่งก็จะปล่อยตัวนี้ลงครับนี่ ปล่อยผ้าบังโคลนตัวนี้ลง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันครับ งานยังไม่เริ่มครับก็เราก็รีวิว รถ ที่มาให้ดูกันก่อนนะครับ ฝั่งนี้สวยงามมากครับ เริ่มจะมากันแล้วครับ รับฉีดยาทั่วโลก โอ้โห คันนี้สวยมาก คูโบต้า นี่คันนี้เหมือนหัวจรวดแล้ว คันนี้จะเป็นล้อเล็ก สวยมากคันนี้ ด้ามเป็นเหมือนด้ามสแตนเลสเลย ท่อดีดิ โอ้เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง โอ้นี่คันเมื่อกี้เลย โอ้เร็วมากครับ จะไปลองที่ไหนนั่นน่ะ ตามไปดูครับ แม่ต้องเลี้ยวสองคนเลยนะ <laughs> มันแน่ครับงานนี้โอ้โห ตามไม่ทันแล้วครับตามจะถ่ายยังไงนี่วันนี้ นี่งานนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า มากันเพียบครับ โอ้โห มันเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์อีกเนี่ย สุดจัดเลยครับ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน เราลงไปเก็บตรงนั้นหรือเปล่า โอ้โหเต็มสูบ อุ้ย งานนี้มันแน่นอนครับ ล้อโตมากคันนี้ นี่ครับมากันอีกคันหนึ่งครับ ยังมาอีกเยอะครับงานนี้ โอ้โห ลองเลยเปล่าเนาะ ตัวนี้เหมือนจะเป็นเครื่องยันมาหรือเปล่า
นี่เราขึ้นอย่างเงี้ย
ประกอบชิ้นส่วน สกีตัวนี้นั่งได้ครับ
ของเล็กเราเชื่อครับรถย่ำน้ำของแท้ครับ
<laughs> อันนี้ใช่เชือกเหรอ
ไม่ย่ำน้ำของแท้ครับ
เชือกหรือสลิงครับเนี่ย
เชือกครับ
เชือกเลย โอ้
ข้างหลังแล้วอะไรนะข้างหลังแล้วร้อยย่ำน้ำเนี่ย
ตัวนี้กี่แรงม้าครับตัวนี้ กี่แรงม้าครับ
155ครับ
155
ไปพี่เองเดี๋ยว นี่ อยู่บน
RT เหรอพี่
ครับผม
โอ้คูโบต้า RT
สวัสดีครับ
อัพไส้ เกียร์เดียวเหรอพี่
ครับ
อันนี้เขาเรียกเกียร์อะไรครับ
อันนี้เกียร์โฟร์ครับ
เกียร์โฟ
เกียร์ใหญ่ใช่ครับ
เกียร์พวกนี้ยกใส่ใหม่เหรอ
ก็
หรือเกียร์ติดรถ
เกียร์ติดรถอะครับแต่มาล้าง เอาเฟืองข้างในออกครับให้เหลือแค่เฟืองตัวเดียว
อ๋อ เหลือแค่เกียร์เดียว
ใช่
เกียร์สี่เหรอ
เกียร์หนึ่งอะครับเพราะไอ้พวกนั้นมันรอบมันต่ำจัด
เกียร์หนึ่ง
ต่ำก็ทำงานไม่ได้
สายพานน่าจะสายอันเดียวมั้ง ล้อเล็กตัวนี้ล้อเล็ก
โอ้ไม่
ลองเลยไหมพี่ โอ้ อันนี้มัดเชือกเอาเหรอ
รอดูบอสเนี่ยบอสมาในรุ่นเลย
ไปเป็นไหมไม่รู้ พี่เอารถนี่ไป
สายพานเดี๋ยวเราจะดูว่าใส่กี่เส้นนะ วันนี้ระบบสตาร์ท แบบนี้แหละนะครับ
เฮ้ยเก้า
สตาร์ทเหมือนเครื่องสูบน้ำ
น้ำแต่งตัวเหมือนพวกประธานเลยไว้เฮีย
ดึงให้ข้ามรอบ
ได้เลย
เดี๋ยวเข้ารอบทีเดียวนะฮะไม่ต้องขยับเลยนะ
ขยับทีก็ได้แล้วก็ตุกเลย
รอบเดียวนะ
เอามือด้วยไปเลย
รอบเดียวครับ แล้วสายพานเขาใส่ยังไงอ่ะ อ๋อใส่กันอย่างนี้เลย อ๋อใส่กันแบบนี้ครับสายพาน เอาไม่ได้ไม่ได้
นี่ไปลองเลี้ยงความครับความ ใส่ก่อนจะไปเรื่องเครื่องต้องใส่เส้นเดียวก่อน
เส้น
เอาใส่เส้นเดียวก่อนครับ
สองเส้นเลยป่ะ
เอาใส่เส้นเดียวก่อน
วิ่งเส้นเดียวก่อน
ตกข้างล่างจะตกข้างล่าง
ปกติวิ่งกี่เส้นครับ สอง
เดี๋ยวให้เลื่อนเพื่อน
โอ้ย นี่ต้องไหว้ก่อนครับนี่ <laughs> เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์อีก โอ้โห จอดครับ จอดก่อน โอเคครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ เรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับ โอ้โห รีโว โอ้สวยมากครับ สวยมาก สองการยาง สวยจัดครับคันนี้